ครับผม สวัสดีครับ ก็อันนี้จะเป็นคลิปอธิบายงานสำหรับฝ่ายประสานงานภายนอกนะครับถือเป็นฝ่ายที่สำคัญมากๆเนาะเพราะว่าช่วยในการประสานงานกับหน่วยงานอื่นนะครับที่อยู่นอกภาควิชาหรืออยู่นอกคณะเรานะครับช่วยให้โครงการต่างๆดำเนินการไปได้ราบรื่นนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของสปอนเซอร์สถานที่แล้วก็อาหารแล้วก็อื่นๆที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูภาพรวมก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายงานนะครับเอาหนังสือมาให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากดูคลิปนี้เสร็จอยู่ใน Open Chat อาจจะมอบหมายอะไรเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับการเตรียมงาน Open House เนาะ สำหรับภาพรวมครับผมการประสานงานภายนอกเนี่ยเดี๋ยวจะบอกก่อนนะว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวจะลงรายละเอียดเรื่องของอ่าสถานที่ในการทำกิจกรรมนะครับเรื่องของการดูแลอาหารเนาะการทำเอกสารขอความอนุเคราะห์โครงการต่างๆแล้วก็พวกมีเป็นทิปอื่นๆที่ผมเคยทำมานะครับจะมาแชร์ให้ฟังเนาะ คือไอ้พวกเนี้ยหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยนะมันเป็นหน้าที่ที่ในตามเอกสารเขากำหนดมาเนาะตอนที่เขาอ่า request คนมาทำตำแหน่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ได้ตามที่เอกสารเขาระบุเอาไว้นะครับเพราะว่ามาทำแล้วเนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว พาไปดูทีละหัวข้อนะครับ ทีนี้หัวใจของการประสานงานภายนอกเนี่ยนะครับคำว่าประสานงานเนี่ยมันคือหน่วยงานอื่นนอกเหนือจากภาควิชาเรา ความหมายก็คือเขาไม่ใช่ อาจจะเป็น พวกเราหรืออาจจะไม่ใช่พวกเราก็ได้อาจจะเป็นคนที่เขาอยากจะได้ผลประโยชน์จากเราหรือคนที่เขาหมั่นไส้เรา ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นหัวใจของมันคือหนึ่งเลยนะครับต้องติดต่อสื่อสารคล่องนะใช้ ไลน์ ใช้อีเมลนะครับ ใช้ไม่ว่าจะใช้ Outlook ใช้ Gmail ใช้อะไรก็ตามเนี่ยเราต้องใช้ตามเขานะครับหรือบางทีต่างชาติอาจจะมี WhatsApp แต่ว่าของเราอาจจะไม่ถึงขั้นขนาดนั้นนะครับแต่ทีนี้การติดต่อสื่อสารเนี่ยภาษาที่ใช้ก็ต้องเป็นภาษาที่เป็นทางการนะครับรบกวนขอความอนุเคราะห์ ขอบพระคุณในการ พิจารณาค่ะอะไรพวกนี้นะต้องใช้ให้มันดีๆ มันก็โยงมาถึงเรื่องของการเจรจาต่อรองนะครับบางทีเขาอาจจะ บอกว่าเยอะเกินไปนะครับขอลดได้ไหมเขาจะได้อะไรคืนจากเรานะครับเราก็ต้องเจรจาต่อรองนะครับจัดการปัญหาให้ได้แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการประสานงานภายนอกเนี่ย คนที่เขาทำงานเนี่ยแน่นอนเขามีภาระอื่นอยู่แล้วเราก็มีภาระในการเรียนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนและจัดการเวลาให้ดีนะครับ ถัดมานะครับพอวางแผนจัดการเวลาส่งหนังสืออะไรไปเรียบร้อยแล้วถัดมาเราก็ต้องติดตามผลนะครับส่งหนังสือไปขอบคุณเขา หรือถ้าเชิญเขามาเนี่ยครับ ก็ต้องถ่ายรูปเขาแล้วก็แนบในหนังสือส่งไปขอบพระคุณเขานะครับทั้งหมดเนี่ยครับเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็เพื่อโครงการที่สำเร็จ เวลามีโครงการอะไรอื่นๆต่อจากเนี้ยเราก็จะได้ขอได้นะครับ โครงการที่เดี๋ยวเราจะจัดอะไรพวกนี้มันก็เป็นอานิสงส์ที่พี่ๆเขาเคยทำกันมานะครับ สปอนเซอร์เก่าๆอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็เคยกรุณาสนับสนุนเรามาตลอดนะครับ ก็ถ้าปีนี้จะทำนะครับ ก็ต้องทำตามข้อพวกนี้แหละนะ ต้องมีมารยาทในการติดต่อสื่อสารนะครับ ทีนี้ ตัวของถ้าพูดว่าเหมือนเป็นสื่อกลางแล้วกันสื่อกลางอย่างเป็นทางการนะครับ ในการติดต่อสื่อสารพวกนี้ มันจะทำผ่านทางหนังสือ เพราะมันเป็นหลักฐานที่มีลายเซ็นนะครับ ทีนี้หนังสือเนี่ยมันจะเป็นหนังสือที่เรียกว่าหนังสือขอความอนุเคราะห์นะครับ ทีนี้หนังสือขอความอนุเคราะห์เนี่ยจะมาบอกนะว่าส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นแบบ สมมติมีหนังสือส่งมาใช่ไหมเขาอยากจะขอหน้าแรกอะครับ มันจะเป็นหนังสือที่ เราบอกทุกอย่างไปตามระเบียบสารบัญนะครับ ต้องลองไปย้อนดูคลิปเลขานะ จะอธิบายไปแล้วว่าว่าหนังสือส่วนหน้าต้องจัดหน้าอย่างไรนะครับ ก็คือหนังสือส่วนหน้าเนี่ยจะเป็นหนังสือที่มีลายเซ็นที่เราบอกวัตถุประสงค์ของเราทั้งหมดสามส่วน นะครับ แล้วเราก็จะบอกเขาว่ามีเอกสารโครงการอะไรนะครับ ที่เราแนบไปให้เขา นะ ทีนี้ ในส่วนของสิ่งที่แนบไปเนี่ยมันก็จะมีหนังสือโครงการแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมที่เราจะขอของของเขานะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะขอบริษัทไหน จะขอจำนวนเท่าไหร่ หรือจะให้เป็นปลายเปิดไปว่าเขาจะส่งมาเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่เขาจะอนุเคราะห์ นะครับ ส่วนนี้มีความละเอียดนะฮะ ทีนี้ เอาเป็นว่าสำหรับหน้านี้คือต้องการให้รู้จักเอกสารขอความอนุเคราะห์ก่อนนะครับ ทีนี้ถัดมา ถ้าถามว่าประสานงานภายนอก คือ ที่ไหนบ้างที่มันชัดๆนะครับ ก็อันแรกเนาะสปอนเซอร์ขอสปอนเซอร์สนับสนุนโครงการ อันที่สองนะครับคือเรื่องของสถานที่ และอันที่สามคือเรื่องของอาหาร ในเรื่องของอ่าการขอสปอนเซอร์เนี่ยเดี๋ยวยกไปพูดท้ายสุดเพราะว่ามันยาวนะครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่องของสถานที่แล้วก็เรื่องของการดูแลอาหารก่อนนะครับพอดูตอนนี้ตั้งใจนะนี่คือที่พี่เคยทำมาแล้วเจอปัญหาอะไรต่างๆ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่เรื่องของสถานที่นะ เรื่องของสถานที่เนี่ยคือเราต้อง อ่าไอ้รูปรูปแบบเอกสารก็เหมือนที่พูดไปสไลด์ที่แล้วอะเนาะแต่สมมุติว่าสมมติน้องจะจัดโครงการ อ่ารักน้องน้องจะจัด Sea Dream เราจะจัดค่ายสี่ชั้นปีเนี่ยเรา survey มาแล้วว่าสถานที่เนี้ยราคาเท่าไหร่นะครับเราจะไปใช้เขาตอนไหนอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นพี่ก็สรุปมานะครับว่าในหนังสือ กับในการติดต่อสื่อสารเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องบอกอะไรบ้างนะครับ ถ้าดูตามบรรทัดด้านล่างเนาะ ที่ไหน ใช้เวลาไหน ใช้ใครบ้างใช้ทำไมนะครับราคาเท่าไหร่แล้วก็ลดได้ไหม ไอ้ราคาเท่าไหร่แล้วลดได้ไหมเนี่ยอันนี้ไม่ต้องใส่ในหนังสือนะ แต่สิ่งที่ต้องมีหนังสือเลยคือหนึ่ง ที่ไหนนะครับ สมมติจะจัดโครงการเนี่ยอันนี้ประธานโครงการเขาจะตัดสินใจมาเรียบร้อยแล้วนะเราก็ช่วยเขาในการ survey หาข้อมูล แล้วก็ช่วยในการติดต่อสื่อสารนะครับ ก็ถ้าเกิดได้ข้อสรุปแล้วในหนังสือโครงการต้องมีบอกนะว่าใช้ที่ไหน สมมติใช้โรงแรมเนี่ย โรงแรมไหน ถึงจะส่งหนังสือให้เขาถูกนะครับ ใช้เวลาไหนบ้าง จะออกจากโรงแรมเขาเวลาไหน ใช้ใครบ้าง หมายความว่าอะไร คือบางทีโรงแรมเขาจะ request มาเนาะว่าสมมติคุณ คุณใช้ห้องประชุมของเราเงี้ย คุณต้องจ้างแม่บ้านสองคนนะ เออ มันก็จะเป็นส่วนบังคับที่เดี๋ยวคุณจะต้องใส่ในหนังสือโครงการไปด้วยนะครับ ว่า ว่าเราจะต้องจ้างแม่บ้านวันละพันวันละอะไรเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ แต่ทั้งหมดเนี้ยอยู่กับการประสานงานกับฝ่ายเซลล์หรือว่าฝ่ายสถานที่หรือฝ่ายกิจการนักศึกษาของสถานที่นั้นๆนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะไปใช้กับที่ไหนนะครับ ในส่วนของราคาเท่าไหร่และลดได้ไหม อันนี้แจ้งไว้ให้ทราบนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สถานที่ของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย คือทุกที่มันมีราค่าใช้จ่ายหมด แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ที่ของรามาเราเองเนี่ย เขายกเลิกค่าธรรมเนียมให้เราได้ หรือถ้าเกิดว่าใช้ที่นอกรามาเขาอาจจะลดให้ครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าไปใช้ที่ข้างนอกเลย เช่นที่โรงแรม ที่จัดประชุมใหญ่ๆต่างๆเนี่ย อาจจะต้องลองถามดูก่อนนะว่าลดได้ไหม แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะอาจจะลดให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาก็บอกว่าเขาก็มีคนพร้อมจ่ายของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการติดต่อประสานงานนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับประธานโครงการด้วยว่ามีความสามารถในการดีลราคาได้เท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะได้ดูแลงบของภาควิชาเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ อันนี้จะเป็นเรื่องของสถานที่นะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกนะตอนท้ายว่าว่าคีย์ทั้งหมดในการขอพวกนี้มันต้องมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าฟังไปก่อนเนาะ ถัดมาเรื่องของอาหารนะครับ เรื่องของอาหารก็คือเราประสานงานฝ่ายนอกเนาะ อาหารมันก็ของนอกเหมือนกัน คือในโครงการเวลาแต่ละโครงการเนี่ยไอ้หน้าที่ที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้มีบอกนะว่าเป็นกรรมการฝ่ายสวัสดิการ เพราะว่าก็มันไม่มี แต่ถ้าสำหรับในเรื่องของการจัดซื้ออาหารเนี่ยเราเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ประสานนะครับ อาจจะมีบางคนที่ต้องไปทำสวัสดิการในดูในการดูแลเรื่องของอาหารนะครับ ก็จะมีเรื่องของราคาอาหารเนาะ ก็คือตกลงตามในหนังสือโครงการแล้วว่าเขาให้หัวเท่าไหร่นะ แปดสิบ หกสิบ ห้าสิบ ว่าไป แล้วก็พอดูแลเรื่องของอาหารเนี่ย มันอาจจะไม่ต้องทำหนังสือนะ หรือบางที่อาจจะต้องทำ แต่สิ่งที่ต้องทำแน่ๆคือเรื่องของการติดตามการจัดส่งอาหารนะครับ แล้วก็ติดตามเรื่องของการเซ็นชื่อในใบรับอาหารด้วยเนาะ เพราะว่ามันต้องไปเบิกเงิน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราขอสปอนเซอร์อย่างเงี้ย เช่นสมมติขอสปอนเซอร์อาหาร ขอสปอนเซอร์ เอส แอนด์ พี ขอสปอนเซอร์อะไรเนี่ย คุณอย่าลืมถ่ายรูปด้วยนะครับ ถ่ายรูปไปขอบคุณเขา แล้วก็แนบลายลายเซ็นชื่อสำหรับการรับประทานอาหารไปให้เขาด้วยนะครับ เขาจะได้สนับสนุนเราในโครงการต่อไปเนาะ อันนี้ถัดมาเดี๋ยวจะพามาดูเรื่องของการทำเอกสารและ ซึ่งส่วนนี้มันจะสอดคล้องกับทั้งหมดเลยนะครับ การจัดทำเอกสารเนี่ยหน้าถัดไปจะให้ดูตัวอย่างเอกสารของปีที่แล้วนะครับ แต่สำหรับหน้านี้ขอให้คีย์คีย์หลักเอาไว้นะ อันแรกเลยคือเนื้อหาในเอกสารของคุณต้องถูกต้องโดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขนะครับ จะใช้วันไหนจะใช้ที่ไหนใช้ราคาเท่าไหร่ใช้ใครบ้างใช้ทำไม พวกนี้ต้องเป๊ะนะครับ ใช้คำราชการอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือคุณต้องทำล่วงหน้านานๆหน่อย เพราะว่า เอ่อ คือเราไปขอเขาอะ ก็แน่นอนฟีลเหมือนมีคนมาขออะไรเราอย่างเงี้ย เราก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึง หรืออาจจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ หรือกูให้มึงดีไหมประมาณนั้นนะแต่ว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราทำล่วงหน้าเนี่ย เราให้เวลาเขาในการพิจารณาที่นานมากขึ้นนะครับ เอ่อ ให้โอกาสเขาในการพิจารณาว่าจะให้หรือไม่ให้ ให้น้อยให้มากอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำล่วงหน้านานๆให้ดีก็คือควร สอง เดือนก่อน ก่อนจะจัดโครงการนะครับ อย่างตัวอย่าง Open House เนี่ย ตอนนี้ก็คือต้องเริ่มได้แล้วนะครับ ถัดมาก็คือคุณต้องสืบหาข้อมูลของคนที่เขาประสานงานในหน่วยงานนั้นๆนะครับ ก็อาจจะเป็นฝ่ายเซลล์ หรืออาจจะเป็น กลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้านนั้นนะครับ เขาก็จะเป็นคนที่ประสานงานคุยกับเราโดยหลักนะครับ ผ่านทาง ไลน์ ผ่านทางอะไร ก็ ก็ เอ่อ ทำงานนี้ก็ดีนะครับ น้องก็จะได้ประสานงานกับคนเยอะแยะขึ้นหน่อยนะครับ ทีนี้ เอ่อ เรื่องของโครงสร้างเอกสารเนี่ย อันนี้จะขอให้ อ่า ฝ่ายประสานงานภายนอกนะครับ ขอความอนุเคราะห์ไปดูนี่หน่อย ไปดูคลิปที่ผมสอนงานเรื่องของเลขานุการนะครับ ผมพูดอธิบายเรื่องของ อ่า การทำเอกสารต่างๆเอาไว้ในนั้นแล้วนะครับ ควรที่จะดูนะ จะได้จัดหน้าถูกต้อง ไม่ต้องมาแก้ไขทีหลังกันเยอะนะครับ ก็จะได้เห็นเรื่องของความละเอียดในการจัดหน้านะครับ แล้วก็เรื่องของระเบียบในการส่งเอกสารหนังสือว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ มันใช้เวลานานพอสมควรเลยกว่ามันจะผ่านผมผ่านอาจารย์จิตรกรนะครับ กว่าจะผ่านไปหน้าห้องข้างนอก กว่าจะตีกลับมา นานนะครับ นานมาก ก็เดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอกสารอะไรต่างๆ เวลาคุณทำเสร็จแล้วคุณต้องส่งให้เลขากลางในการตรวจสอบก่อนที่จะมาถึงมือผมนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ก็เดี๋ยวรบกวนพวกเราไปดูคลิปเลขาต่อนะครับ ปิดเทอมก็ว่างๆก็ฝากดูกันหน่อยนึง โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูเอกสารของจริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารของของปีที่แล้วนะครับ ที่ฝ่ายสปอนเซอร์ปีที่แล้วเขาแนบมาให้พี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารโครงการนะครับ คุณต้องเห็นเนาะว่าตรามหิดลนะ มีตา อ่า อธิบายภาควิชาติดต่อกับอย่างไร วันที่เรื่องเรียนใครนะครับ สิ่งที่แนบมาด้วยมีอะไร แล้วก็ในหนังสือโครงการนะครับ เอ่อ ใน ใน ในเรื่องของจดหมายเนี่ยก็จะมีภาคกับ introduction ว่ายังไง ต้องการอะไร เห็นไหมบอกว่าสถานที่ไหน จะใช้ทำไมนะครับ จะทำอะไรบ้าง แล้วก็ขอบพระคุณ แล้วก็เรื่องของลายเซ็นเรื่องอะไรพวกนี้จะอยู่ในคลิป เอ่อ คลิปเลขานะครับ ก็ขอให้ย้อนกลับไปดูนะ เดี๋ยวตอน Open House เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนหนึ่งฉบับนะครับ และทีนี้ในเดี๋ยวในโครงการอื่นๆต่างๆนะครับ ทุกปีเลยเดี๋ยวจะให้ช่วยกันทำนะครับ อย่างน้อยก็คนละหนึ่งฉบับนะครับ เป็นคนประสานงานกับหน่วยงานนั้นๆนะครับ ในการขอสปอนเซอร์นะ เดี๋ยวลองหัดทำกันดูนะครับ ไม่ยาก ทีนี้เดี๋ยวจะบอกทิปให้เนาะว่าจะทำพวกนี้ให้มันง่ายๆเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็คือเวลาเราขอสปอนเซอร์เนี่ยนะ มันจะมีอยู่ ห้า อันที่ควรจะต้องจำเอาไว้นะครับ ไม่ว่าอันที่จำเอาไว้เนี่ยสมมติไปทำงานอย่างอื่นไปทำงานอะไรเนี่ยมันต้องใช้ ห้า ข้อนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ มันคืออ่ามันเป็นหน้าที่เรียกว่าอ่า roadmap to sponsorship นะครับ มันคือขั้นตอนที่สมมติว่าน้องนึกอะไรไม่ออกหลงอยู่อย่างเงี้ย ก็ให้กลับมาดูนะครับว่าเราอยู่ที่ส่วนไหนของ ห้า ข้อนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูทางซ้ายก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องบริษัททางขวานะครับ ห้า ข้อนะฮะ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ prospect explore propose นะครับ agree แล้วก็ activate เดี๋ยวจะให้เราหัดทำทั้งหมดเลยนะครับ อันแรกอะ prospect เนี่ยคือดูว่ามันเคยมีอ่าบริษัทไหนที่เขาได้รับโอกาสแบบเราไหม หรือโครงการอื่นๆที่เขาได้รับโอกาสแบบเราไหม ก็คือสมมติดูว่า สมมติสโมรามาอย่างเงี้ยใครสนับสนุนเขาบ้างเขาสตาร์บัคสนับสนุนเขาเราขอสตาร์บัคได้ไหม อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ explore ก็ดูดูเพิ่มเติมนะครับ ศึกษาว่าคนติดต่อเขาคืออะไร ระบบการติดต่อสื่อสารเป็นอย่างไรนะครับ เขามีนโยบายในการให้สปอนเซอร์ไหม เพราะว่าบางทีเนี่ยเราติดต่อเข้าไปถามว่าเขาจะให้สปอนเซอร์ไหม หรือบางทีเราโทรไปถามก่อนอย่างเงี้ย บางบริษัทเนี่ยบางทีเขาเขา short อยู่หรือเขาไม่ได้มีนโยบายที่จะสนับสนุนการทำกิจกรรมของนักศึกษาอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกมาเลยนะว่าว่าขออภัยค่ะ ทางบริษัทไม่ได้มีนโยบายในการสนับสนุนกิจกรรมอะไรพวกนี้นะคะ ประมาณนั้นเราก็จะได้ไม่ต้องทำหนังสือส่งไปเปลืองลายเซ็นเปลืองเวลาทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันผ่านข้อสองมาได้ก็มาดูข้อสามนะครับ propose เนาะก็คือเราส่งหนังสือไปให้เขาคุยกับเซลล์เขาคุยกับเจ้าหน้าที่ของเขานะครับ ตามโครงสร้างหนังสือ แล้วถ้าเกิดว่าเขาตอบรับกลับมาก็คือ agree นะครับเขาก็จะบอกเขาก็ส่งหนังสือกลับมา หรือส่งภายในอีเมลกลับมาว่าโอเคยินดีสนับสนุนนะครับอาจจะขอโทรคุยกับประธานโครงการ หรือโทรคุยกับใครเพิ่มเติม ส่วนนี้เราก็เป็นตัวกลางในการประสานนะครับ ระหว่างประธานโครงการกับตัวของ sponsorship นะ ทีนี้พอผ่านแล้วก็เราก็จะเป็นคนดูแลในแง่ของการ activate ด้วยนะครับ ก็คือดูนะเวลาสปอนเซอร์เข้ามาสมมุติเราขอรถตรวจการได้ยินอย่างเงี้ยเนาะพอ activate แล้วก็คือรถเขาเนี่ยก็จะมาที่นี่นะครับ เราก็ต้องติดตามดูแลเนาะว่ามันเป็นไปตามหนังสือโครงการไหมก็ใช่สำคัญเลยคือจริงๆมันต้องช่วย take care สปอนเซอร์ด้วยเนาะเอาน้ำเอาขนมเอาอะไรไปให้เขานะครับ เพื่อเป็นการซื้อใจเขาให้เขามาช่วยสนับสนุนเราในอนาคตหรือในโครงการต่อๆไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูทางขวานะ คือธรรมชาติของมนุษย์อะทุกคนอยากได้ผลประโยชน์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น งานที่มันจะขอได้คืองานที่มัน win-win เราต้องการประโยชน์จากเขา เขาก็ต้องการประโยชน์จากเรานะครับ ประโยชน์ที่เราต้องการได้จากเขาเนี่ยคือเราต้องการเงินหรือเราต้องการของของเขามาสนับสนุนโครงการของเราให้ดำเนินการอย่างราบรื่นนะครับ และประโยชน์ที่สปอนเซอร์ส่วนใหญ่จะได้ก็คือการโฆษณาบริษัทของตนเองนะครับ หรือการโฆษณากิจกรรมต่างๆของบริษัทเขา ทีนี้ก็ต้องมาหากันตรงกลางว่าเราให้เขาได้ในระดับไหน เขาให้เราได้ในระดับไหน เราจะใส่ชื่อ เราจะแปะตาเขาในบูธเราเลยไหม หรือเราจะลง Facebook ขอบคุณ เราจะทำอย่างไรนะครับกับเขาให้เขาพอใจ หรือเขาสามารถเอาโครงการของเขามาวางไว้ที่บูธ Open House เราได้เลยไหม เออ ก็ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรื่องของบริษัทที่จะขอเนี่ยมันจะมีสองอันใหญ่ๆนะครับ คือบริษัททั่วไปที่เขาสนับสนุน อ่า สนับสนุนโครงการอยู่แล้วนะครับ ตัวอย่างเช่น อ่า เป็นบริษัทขายน้ำเต้าหู้นะครับ ใช่ป่าววะ เฮ้ย ไม่ใช่ น้ำถั่วเหลืองดิ เออ เออ น้ำถั่วเหลือง ใช่นะครับ น้ำนมถั่วเหลือง ก็อย่างบริษัทพวกนี้เขาจะสนับสนุนแทบจะทุกโครงการอยู่แล้วนะครับ กับอันที่สองคือบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆนะครับ ที่เขาจะเขาจะสปอนเซอร์ค่อนข้างป๋าเลยนะครับ แต่ว่าส่วนนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ในรามาเขาจะมีเรื่องของว่า เออ อย่าขอสปอนเซอร์เกินจำนวนเท่าไหร่นะครับ เพราะมันจะมีเรื่องของ อ่า ความเหมาะสมนิดนึงนะครับ ส่วนนี้ต้องเราต้องคุยกับอาจารย์ให้เคลียร์นะครับ ว่าจะขอบริษัทไหนได้บ้าง บริษัทซ้อนกันได้ไหม มันจะกลัวเรื่องการผิดใจ กลัวเรื่องอะไรกันขึ้นนะครับ แต่ส่วนนี้ถ้าเป็นเรื่องการขอบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์อันนี้ไม่ให้ปีเล็กๆทำหรอกนะครับ เดี๋ยวให้พี่ปีสูงๆเขาเป็นคนทำนะ อันนี้ปีหนึ่งปีสองก็ฟังเอาไว้ก่อนนะครับ ก็ลองสแกน คิว อาร์ Code ไปอ่านได้นะครับ ใน Roadmap to Sponsorship ยังไงถือว่าเป็นการเรียนรู้สำหรับตัวเราเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ เป็นขั้นตอนที่พี่เคยทำมาก่อน อันนี้คือที่ทำเองนะ ที่พี่เคยขอสปอนเซอร์มานะ คืออย่างแรกถ้าสมมุติจะสืบหาบริษัทเนี่ย เดี๋ยวหน้าถัดไปจะแปะ Google Sheet นะ ไม่ได้แปะหรอกก็คือแค่เอาตามาแปะเฉยๆ คืออย่างนี้ การที่เราจะหาเนี่ยอย่างแรกนะ ไปถามว่าแบบเราคือเราเราไม่ใช่โครงการแรกบนโลกนี้ที่จัดโครงการแล้วขอสปอนเซอร์ถูกไหม มันมีโครงการอื่นๆที่เขาเคยจัดมาก่อนเราแล้ว เช่นโครงการของ อ่ะ ของพยาบาล ของฉุกเฉิน ของหมอ ของอะไรพวกนี้ ในโครงการเขาเนี่ยมันก็จะมีสปอนเซอร์อยู่นะครับ เราก็ copy มาเลย ก็คือเอามันมาเลยว่าเดี๋ยวกูจะขอบริษัทนี้เหมือนกัน เพราะว่าเขาเคยให้ของโครงการนี้แล้ว อืม ก็หาผ่านทางไหนก็ผ่านทางเพจกิจกรรมก็ได้ ของสโมกลางของอื่นๆ ของจุฬาของธรรมศาสตร์ก็ได้ ลอง search เข้าไปดูเลยนะครับ โครงการ Open House โครงการอะไรของเขาเนี่ย มันก็จะมีอยู่นะครับ พวกบริษัทใหญ่ๆที่เขาสนับสนุน บริษัทอาหารนะครับ บริษัทเครื่องดื่ม ที่เขาสามารถสนับสนุนได้นะฮะ ก็ ก็ลองสนับสนุน เอ้ย ไม่ใช่ ลองเรียกว่าไงนะ เอ่อ ลองขอเข้าไปดู แล้วก็ถ้าเกิดว่า เอ่อ หาไม่ได้ก็ลองหากิจกรรมอื่นๆของเรานะครับ เออ ก็เช่น เอ่อ พวกโครงการเก่าๆของเราทั้งหลายเนี่ยก็ถามผ่านทางพี่นะครับ ผ่านทาง อ่า พี่ว่าน นะครับ เขาก็เคยทำมาก่อนนะครับ คือสมมติพอได้บริษัทแล้วใช่ไหม ได้ชื่อบริษัทอย่างเงี้ย ถัดมาก็ต้องหา contact นะครับ นี่สอง contact ที่จำเป็นเลยคือ หนึ่ง นะครับ อีเมล สอง คือเบอร์ เบอร์โทรศัพท์ของบริษัทนั้นๆนะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ คือเราสมมุติได้เบอร์โทรศัพท์ใช่ไหม ก็จะแนะนำว่าให้ลองโทรไปถามเขาก่อนนะครับ โทรไปแจ้งเขาบอกว่าสวัสดีค่ะ หนูจะมาขออนุญาตสอบถามเรื่องของการขอสปอนเซอร์ในการจัดโครงการของคณะแพทย์รามาค่ะ ทางบริษัทมีนโยบายในการสนับสนุนสปอนเซอร์ไหมคะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ใช้คำอย่างสุภาพ ทีนี้มันก็จะมีบทตัดมาเลย เช่นบอกว่าหนูลองส่งหนังสือโครงการมาทางอีเมลก่อนค่ะ กับอันที่สองคือบริษัทไม่มีนโยบายสนับสนุนค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าไม่มีนโยบายสนับสนุนก็คือจบพอแบบไม่ต้องไปติดต่อต่อ แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่ามีนโยบายสนับสนุนเดี๋ยวจะโอนสายไปให้ฝ่ายเซลล์ไปให้ฝ่ายอะไรอีกทีนึง อย่างเงี้ยโอเค เราก็เราก็ติดต่อต่อได้นะครับ แล้วก็คุยกันผ่านทางอีเมลนะครับ อธิบายโครงการเบื้องต้นกับเขาไปก่อน คุยกันผ่านทางโทรศัพท์เนาะ ถ้าเกิดว่าดีลกันได้ เดี๋ยวทำหนังสือส่งไปให้เขานะครับ โดยในทุกขั้นตอนเนี่ยน้องควรที่จะใช้คำสุภาพอย่างที่สุดนะครับ เพราะว่าเราไปขอความอนุเคราะห์จากเขาเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทยาก เช่นบริษัทระดับบิ๊ก หรือบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีชื่อเสียงดัง หรือมีความผูกพันกับทางภาควิชาเรานะครับ ควรที่จะถามอาจารย์และพี่งานกิจการนักศึกษาก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเหมาะสมหรือสามารถทำได้ชอบด้วยกฎหมาย ชอบด้วยกฎของคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีหรือไม่นะครับ ก็อย่าลืมเนาะ ก็มีอะไรก็พิมพ์มาบอกกันด้านในกลุ่ม Open Chat นะครับ อ่า ทีนี้ถัดมานะ ก็คือเดี๋ยวจะเป็น อ่า ที่แนะนำนะครับ ก็คือเป็นชีตนะ เวลาผมใช้อย่างเงี้ย ผมก็จะทำชีตขึ้นมา แล้วก็ใส่ลำดับ หนึ่งถึงยี่สิบ อย่างเงี้ย แล้วก็หาชื่อบริษัทมาใส่นะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำช่องติ๊ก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 เนาะ ว่าเดี๋ยวเราจะขอเขา ช่องแรกก็อาจจะใส่เอาไว้ว่า เอ่อ มีอีเมลหรือยัง อีเมลเขาคืออะไร เบอร์โทรศัพท์เขาคืออะไร ชื่อผู้ประสานงานภายในขององค์กรเขาคืออะไรนะครับ โทรถามหรือยัง โทรถามแล้วเขาอนุญาต เขาจะให้สปอนเซอร์เราไหม ถ้าเขาให้แล้วเราส่งหนังสือไปหรือยังนะครับ เขาติดต่อกลับมาว่าอย่างไรนะครับ คือเราขอไปเยอะมากๆอ่ะ มันจะได้มาสมมติขอสิบอย่างเงี้ย มันจะได้สัก สักสี่ถึงห้าโครงการ ถ้าเกิดว่ามันมีคนช่วยวิ่งด้านไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็เราก็ตามเวรตามกรรมของเรานะครับ ก็ค่อยๆหาไปหาเยอะๆนะครับ มันก็จะได้ได้ประมาณหนึ่ง แต่ก็ที่คีย์สำคัญมันก็คือการทำล่วงหน้าถูกไหม ก็ ก็ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะบอกว่าขอขอบคุณที่มาทำนะครับ คีย์ก็คือหนึ่งนะ หนึ่งคือคุณต้องใช้คำสุภาพ ใช้คำสุ-ใช้คำสุภาพนะครับ ทำหนังสือให้เป็น แล้วก็พยายามสืบหาให้เยอะๆเนาะ หาคนติดต่อประสานงาน อ่า คุยกับเขาให้รู้เรื่องนะครับ มีอะไรก็ อ่า แจ้งพี่นะครับ แจ้งประธานชั้นปี แจ้งอาจารย์ แจ้งพี่งานกิจการนักศึกษานะครับ เพื่อความราบรื่นอย่างที่สุดเนาะ ก็สำหรับ งานสปอนเซอร์เนี่ยเป็นงานที่ละเอียดอ่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ หนึ่งอัน แล้วก็เดี๋ยวถัดมาโครงการอื่นๆเนี่ย ปีนี้มันมีโครงการเยอะมากนะครับ ที่จะจัดทำก็เดี๋ยวพวกเราได้ทำงานกันสะใจแน่ๆนะครับ ก็ขอบพระคุณที่มาทำแล้วหากคุณมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ถามในกลุ่ม ไลน์ Open Chat ได้เลยนะครับ หรือเจอหน้าก็ถามได้ คุยกันผ่านทาง ไลน์ อะไรก่อนเปิดเทอมได้นะครับ ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานกับพวกเรานะครับ ผมทำงานไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีฝ่ายสปอนเซอร์นะครับ โครงการมันจะไม่เดินเลยเพราะว่าเงินมันไม่พอนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ มีอะไรสอบถามได้เลย